ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศี ปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระจันทร์ และโลกเรียงขนานกัน ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งดาวพระจันทร์โดยตรง ส่งผลต่อคนทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี และอิทธิพลจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในแง่มุมที่ต่างกันออกไป ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบค่ะ และปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะไม่ได้ส่งผลแค่วันที่ สิบแปด กันยายนเพียงวันเดียว จะให้ผลก่อนวันที่ สิบแปด สิบสอง วัน และจะให้ผลหลังจากวันที่ สิบแปด กันยายนอีก สิบสอง วัน รวมเป็น ยี่สิบสี่ วัน และก็วันที่ สิบแปด กันยายนวันเกิดเหตุการณ์อีกหนึ่งวัน ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคา ก็จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศี ยี่สิบห้า วัน ในระยะ ยี่สิบห้า วันตรงนี้จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะมีผลกระทบต่อคุณค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วจะต้องจบลงภายใน ยี่สิบห้า วันตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการเริ่มต้น แต่จะไปจบหรือไปสิ้นสุดลงเมื่อใด มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาและจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วย ปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ บางคนก็จะมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เกิดแบบปัจจุบันทันด่วน หรือบางคนนะคะก็รู้ว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นบ้าง คุณก็จะได้เตรียมตัวจะได้รับมือ ซึ่งแต่ละคนนะคะก็มักจะมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงแรงกระเพื่อมหรืออิทธิพลที่คุณจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ในครั้งนี้ในทางโหราศาสตร์จะเรียกว่าดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ค่ะ ดาวพระจันทร์สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ และได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่เรือนสุภะส่วนดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะค่ะ ดังนั้นปรากฏการณ์ในครั้งนี้จึงเกิดอยู่ที่เรือนสุภะและเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีมังกร อย่างที่สมัยได้อธิบายไปนะคะว่าผลจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาจะสามารถให้ผลในด้านบวกและด้านลบการเกิดปรากฏการณ์ในครั้งนี้จะส่งผลทำให้ชาวมังกรเจอกับเรื่องราวแบบปุบปับฉับพลันเจอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันเรื่องราวแบบปัจจุบันทันด่วนค่ะซึ่งเรื่องราวต่างๆนะคะก็เป็นไปได้ในแง่ดีและแง่ลบดังนั้นเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากค่ะเพราะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่เราทราบกันดีว่าเป็นช่วงที่ดาวพระราหูอมดาวพระจันทร์ดาวพระราหูบดบังเงาของพระจันทร์ค่ะคำว่าบดบังเงาหรือครอบงำในทางโหราศาสตร์ก็เท่ากับว่าแสงของดาวพระจันทร์จะอ่อนลงไปทำให้ดาวพระจันทร์นั้นอ่อนแรงอ่อนกำลังลงค่ะและในขณะเดียวกันดาวพระราหูก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นการที่ดาวพระราหูได้อมดาวพระจันทร์นี้ก็อาจจะส่งผลในเชิงบวกต่อชาวลัคนาราศีมังกรก็เป็นไปได้ ซึ่งเราก็จะพิจารณาทั้งด้านบวกและด้านลบที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณนะคะ สำหรับอิทธิพลด้านบวกที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับจากปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้คือ ประการที่หนึ่งตัวคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศชาวลัคนาราศีมังกรไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการอยู่ในสายงานใดคุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นค่ะหากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาคนรอบข้างก็จะรู้จักคุณว่าคุณไปชนะการประกวดชนะการแข่งขันอย่างนั้นอย่างนี้มาหากคุณอยู่ในสายของการทำงานไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีผลงานเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะหัวหน้างานเจ้านายผู้บังคับบัญชาล้วนแล้วแต่ไว้วางใจคุณให้คุณนั้นได้เข้ามาทำหน้าที่ที่มีความสำคัญต่อองค์กรและหน่วยงานค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะสามารถทำผลงานออกมาเป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักผู้คนรอบข้างก็ยอมรับนับถือและถ้าชาวมังกรท่านใดเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้นะคะชื่อเสียงเกี่ยวกับร้านค้าของคุณเกี่ยวกับบริษัทของคุณหรือเกี่ยวข้องกับสินค้าที่คุณทำอยู่จะเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากยิ่งขึ้น ประการต่อมาสิ่งที่ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นข่าวจากทางไกลก็ได้ จะส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ หากชาวลัคนาราศีมังกรได้หยิบจับทำสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา หรือต้องเดินทางไปทางไกลทางต่างประเทศ กำลังเดินเรื่องที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศ ทำหนังสือเดินทางไปต่างประเทศ หรือคุณกำลังรอข่าวจากคนที่อยู่ทางไกลเรื่องราวลักษณะนี้มักจะเกิดผลดีต่อชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ก็ขอให้คุณนั้นใจชื้นใจฟูกันได้เลยนะคะว่าข่าวคราวที่คุณกำลังรออยู่ถ้ามันมาจากทางไกลนะคะ มันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่จะเป็นไปอย่างใจคิดค่ะ ประการที่สามสิ่งที่ถือว่าเป็นจุดดีจุดเด่นในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภค่ะ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคของคุณนั้นจะเป็นไปในทิศทางที่ดี คุณจะได้รับโอกาสต่างๆมากมาย มีเงินฟลุกๆเข้ามา ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค อาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทางก็ได้ หรือตัวเลขที่ได้มาจากคนรู้จักเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังให้มาก ในระยะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคานี้นะคะ ประการที่หนึ่ง คุณจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุค่ะ ซึ่งอุบัติเหตุโดยมากแล้วมักจะเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทาง เพราะปรากฏการณ์จันทรคราสนี้เกิดขึ้นอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะก็หมายถึงการเดินทางการเจรจาการติดต่อค่ะดังนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมังกรจำเป็นที่จะต้องใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ ก็ขอให้คุณตรวจเช็คสภาพรถก่อนใช้งานค่ะ หรือถ้าคุณขับรถไม่เป็น คุณจะไปกับใคร ตรวจดูคนขับให้ดี ตรวจดูว่าเขาอยู่ในสภาพที่พร้อมจะขับรถหรือเปล่า มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ไม่มึนเมาประมาณนี้เป็นต้นค่ะ นอกจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณก็ต้องให้คุณระมัดระวังคนที่คุณรัก คนในครอบครัวคนที่ใกล้ชิดด้วยนะคะ ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทต้องรอบคอบอยู่เสมอค่ะ ประการที่สองสิ่งที่ถือว่าอาจจะเป็นอุปสรรคต่อชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณทะเลาะบาดหมางใจกันกับคู่หรือคนรัก ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีปัญหาหรือมีความลับบางอย่างที่ปกปิดคนรักเอาไว้ ไม่อยากให้เขารับรู้หรือคนรักของคุณมีบางเรื่องที่ปกปิดคุณลักษณะนี้เป็นต้น ชาวลัคนาราศีมังกรคะนอกจากเรื่องของการทะเลาะการน้อยอกน้อยใจการงอนกันแล้วอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักเข้ามาทำให้คุณเกิดความอึดอัดหรือลำบากใจหรือเกิดความเครียดความกังวลค่ะแฟนของคุณอาจจะป่วยไข้ไม่สบายหรือประสบอุบัติเหตุก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะหรือตัวคุณอาจจะป่วยไข้ไม่สบายแล้วแฟนก็ต้องลางานเพื่อมาดูแลคุณนะคะเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นพึงระมัดระวังให้ดีค่ะทั้งเรื่องของตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มทำงานร่วมกันกับผู้คนหมู่มากการที่คุณมีหุ้นส่วนมีเพื่อนร่วมทีมการทำงานในช่วงนี้จะเกิดปัญหาได้ง่ายค่ะทะเลาะเบาะแว้งผิดอกผิดใจกันเกิดเป็นคดีความการแบ่งสรรผลประโยชน์ไม่ลงตัวไม่ลงรอยมีเกณฑ์ที่หุ้นส่วนของคุณนั้นจะเชิดเงินหรืออาจจะทำอะไรไม่ถูกไม่ควรหรือตัวคุณทะเลาะกับหุ้นส่วนในประเด็นอื่นๆก็ได้นะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีการที่คุณมีเพื่อนร่วมทีมมีหุ้นส่วนมี partner ต้องอาศัยการเจรจาที่ตรงไปตรงมาและทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องจะดีที่สุดค่ะ ประการต่อมาค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบให้มากในจังหวะที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสหรือจันทรุปราคาในครั้งนี้นั่นก็คือ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังจะโพสต์กำลังจะคอมเมนต์อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในโลกออนไลน์คุณต้องคิดแล้วคิดอีก คิดให้รอบคอบไม่ใช่ว่าจะโพสต์อะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าจะตอบคอมเมนต์อะไรก็ได้หรืออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครออกสื่อนะคะต้องระมัดระวังให้ดีนะอาจจะมีผลตามมาอาจจะมีโทษบางทีมีคนมาฟ้องร้องในสิ่งที่คุณโพสต์ในสิ่งที่คุณพิมพ์ลงไปนะคะต้องระมัดระวังชาวลัคนาราศีมังกรอย่าประมาท ช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณนะคะอาจจะมีการเผลอไผลไปโพสต์ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือไปคอมเมนต์อะไรใครบางคนจนทำให้ผู้ที่ฟังหรือผู้ที่มาพบเห็นรู้สึกไม่ดีได้ จึงอยากมาเตือนให้ชาวลัคนาราศีมังกรเพิ่มความระมัดระวังในจุดนี้นั่นเองค่ะเราก็อยากจะย้ำกันสักหน่อยนะคะเพราะว่าการทำอะไรที่เป็นการกระทำต่อหน้าสื่อต่อหน้าสาธารณชนต้องรอบคอบให้มากจริงๆนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของคุณในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์จันทรคราสสมัยเองก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ได้น้อมเอาพลังงานดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยค่ะสิ่งใดที่ดีก็ขอให้น้อมรับเอาไว้สิ่งใดที่ต้องพึงระมัดระวังก็ขอให้คุณรอบคอบดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ